โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว เฟอร์เมนเต้คอมบูชา sparkling vinegar tea
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาช่วงคุยกับหมอนะคะ แต่ว่าวันนี้จะขออนุญาตไม่คุยกับหมอแต่คุยกับนักวิจัยแทนค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยกระแสของการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าพูดจาไปจะขัดใจคนสูบบุหรี่ไฟฟ้าหรือเปล่า แต่ว่าเรียนนะคะว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าบุหรี่ธรรมดามาก มีงานวิจัยออกมารองรับทั่วโลกแล้ว แล้วก็การสูบบุหรี่ไฟฟ้า หรือว่าการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทยยังถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่นะคะ หลายคนก็มีข้ออ้างค่ะบอกว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเป็นหนทางหนึ่งที่จะเลิกสูบบุหรี่ธรรมดาที่มันมีสาร พิษจากพวกใบยาสูบสารเคมีต่างๆนะคะ แต่จริงๆแล้ววิธีการเลิกบุหรี่มีอีกหลากหลายวิธีที่ปลอดภัย เดี๋ยววันนี้จะมาคุยกันกับนักวิจัย รองศาสตราจารย์ดรมณฑาเก่งการพาณิชย์ค่ะ ท่านเป็นอาจารย์อยู่คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะเห็นบอกว่าอาจารย์ทำวิจัยเพื่อหาตัวช่วยสำหรับคนที่ติดบุหรี่ ซึ่งบุหรี่ก็ถือว่าเป็นยาเสพติดนะอาจารย์ที่แบบติดงอมแงมแล้วมันเลิกยากมากๆเลยนะคะอาจารย์
ก็คือจริงๆเนี่ยเราพยายามหาตัวช่วยนะคะว่าทำอย่างไรจะให้ผู้สูบบุหรี่ซึ่งกระจายอยู่ตามโดยเฉพาะยิ่งที่อาจารย์สนใจมากก็คือในระดับชุมชนชาวบ้านก็สูบตั้งแต่ยาเส้น
อืม
จนถึงยาสูบทั่วไปนะคะคิดว่าเราน่าจะหาทางเลือกที่เหมาะสมกับชุมชนแล้วก็ชุมชนเข้าถึงได้ง่ายเราก็พยายามแสวงหาสมุนไพรที่จะเป็นทางเลือกแล้วก็เอามาแปรรูปให้อยู่ในรูปแบบผลิตภัณฑ์ที่ง่ายต่อการใช้นะคะ ถ้าเป็นรูปแบบที่ในระบบบริการสาธารณสุขเราใช้อยู่เนี่ยเราใช้แบบชาชงที่เราเรียกว่าชาชงหญ้าดอกขาว
ค่ะ
ข้อจำกัดของชาชงตามที่อาจารย์พยายามพัฒนารูปแบบใหม่ๆเนี่ยก็คือเพราะว่าชาชงมันต้องต้มน้ำร้อนเนาะแล้วก็คนสูบบุหรี่เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่สามารถต้มน้ำร้อนได้ตลอด
ค่ะ อ๋อ
ฉะนั้นจึงเป็นที่มาว่าเราน่าจะหาสมุนไพรที่มันมีประสิทธิภาพนะคะที่ชาวบ้านใช้กันอยู่และที่เราเจอเวลาที่เราลงไปทำงานกับชุมชนกับอีกรูปแบบที่มันง่าย
อ่า อืม
อ๋ออาจารย์ ไปค้นพบสมุนไพรตัวไหนคะอาจารย์ที่นำมาใช้ในตอนนี้ค่ะ
คือตอนที่เราทำโครงการควบคุมยาสูบโดยใช้ชุมชนเป็นฐานเนี่ยเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยเราพบว่าเวลาที่เราลงทำงานกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็คุยกับชาวบ้านแล้วก็ใช้เนี่ยอย่างเช่นการพลูทางใต้นี่จะใช้การพลูเยอะนะคะเพราะเป็นสมุนไพรมันจะทำให้ปากชาส่วนทางเหนือเนี่ยเท่าที่เราเจอก็คือมีการใช้เช่นใบโปร่งฟ้า
อ่า ค่ะ ไปป่งฝรั่ง
นะคะซึ่งเขากินเป็นผักฉะนั้นเรามองว่าเป็นผักก็ยังใช้ยากฉะนั้นเราก็เอามาแปรรูปนะคะส่วน
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มะขามป้อม
อ๋อมะขามป้อมนี่ช่วยทำให้เลิกบุหรี่ได้เหรอคะ
ได้ค่ะจริงๆคือตัวมะขามป้อมคือเวลาที่เราให้ชาวบ้านเลิกบุหรี่เนี่ยส่วนใหญ่สิ่งที่เราให้เข้าไปทดแทนคือ วิตามินซีความเปรี้ยวความขมและที่ทำให้ปากเราแบบเปลี่ยนรสชาตินะคะมันใช้ได้หมดพวกเวลาที่เราสนับสนุนเวลาที่ลงชุมชนเนี่ยเราให้เขาใช้สดนะคะเช่นมะขามป้อม หรือว่าแม้กระทั่งมะขามเปียก
ค่ะ อืม
มะนาวมะยมพวกตระกูลเปรี้ยวเนี่ยค่ะมันช่วยได้เปรี้ยวกับฝาดขมเนี่ยมันจะช่วยทำให้ลดความอยากในช่วงที่เขาอยากได้แต่ว่าเนื่องจากอันนั้นมันใช้ผลิตภัณฑ์สดเนาะเราก็มองว่ายังมีข้อจำกัดอยู่จึงเป็นที่มาว่าเราก็ใช้สิ่งต่างสมุนไพรเหล่านี้ล่ะค่ะหรือว่าผักเหล่านี้เอามาแปรรูปเพื่อให้อยู่ในรูปที่ง่ายขึ้น
อ๋อ ของสด
อ๋อแล้วอาจารย์ทำมาอยู่ในรูปแบบไหนคะอาจารย์คะ
ก็มี 3-4 รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกเนี่ยที่ทำก็คือเป็นคล้ายๆผงฟู่ค่ะ
ค่ะ
ผงฟู่ก็คือการชงอะค่ะ
อ๋อ
ใช้ชงเหมือนกันแต่ชงด้วยน้ำปกติ
ค่ะ
แล้วก็จิบเมื่ออยาก อันเนี้ยฉะนั้นก็จะง่ายขึ้นนะคะ
ผงฟูนี่เป็นส่วนมาจากอะไรบ้างคะอาจารย์
3 ชนิดที่เราทำคือมะขามป้อม หญ้าดอกขาว แล้วก็ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวยาควบคุม คือจริงๆเวลาทำวิจัยเนี่ยเราก็จะมีตัวหนึ่งที่เราเรียกว่ายาหลอกหรือยาควบคุมนะคะ
อ่าค่ะ ค่ะ
ซึ่งผงฟู่เนี่ยตัวควบคุมเราใช้มะนาว แล้วเราก็มีรูปแบบของยาอมกับเยลลี่
ค่ะอ่ะ
ซึ่งอันนี้จะเป็นกลุ่มยาอมหมดเลยอะค่ะ ก็จะเป็นยาอมที่เป็นยาอมลูกกลอน
ค่ะ
แล้วก็รูปแบบที่เราพยายามคิดว่ามันจะง่ายขึ้นอีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นเยลลี่ค่ะ ใช้ใบโปร่งฟ้าซึ่งเคยอยู่ในรูปแบบของใบสด
อ๋อ
เราก็เอามาสกัดนะคะในห้องทดลอง แล้วก็มาทำเป็นเยลลี่อะค่ะ
อันนี้ยังอยู่ในกระบวนการวิจัยหรือเปล่าคะ
อาจารย์ค่ะ
วิจัยเสร็จหมดแล้วค่ะพวกนี้อะค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นกลุ่มยาอมนะคะ
ค่ะ
แล้วมีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เป็นกลุ่มยาดมค่ะ
อ๋อมียาดมด้วยเหรอคะ
มียาดมด้วยค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเราจะเห็นว่าบางคนที่เราไปเจอชาวบ้านอ่ะ พอเขาอยากเลิกบุหรี่เขาไปซื้อยาดม ทั่วๆไปอ่ะนะคะ
ใช่ใช่ใช่เอามาดม
ใช่ค่ะ เราก็เลยคิดว่ามาหาสมุนไพรที่มันมีการใช้อยู่ ปรากฏว่าเราไปรีวิวงานต่างประเทศเนี่ยค่ะ เขามีการพูดถึงการใช้พริกไทยดำค่ะ พอเขาไปสูบแล้วบางคนเขาบอกมันจะขื่นแล้วมันจะทำให้เขารู้สึกว่ามันผะอืดผะอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อีตอนที่เราไปค้นเจอต่างประเทศเนี่ยเขายังไม่มีงานวิจัยนะคะเขามีแต่เขียนอยู่ในเว็บไซต์
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าลองเอามาปรับ แล้วก็มาทำดูให้อยู่ในรูปของเป็นยาดมหลอดเลยนะคะ ยาดมหลอดแล้วก็เป็นยาหม่องคล้ายๆยาดมน้ำ
อ่า
ฉะนั้นเราก็ทำสองรูปแบบ ลองเอามาใช้ดูว่าถ้าเป็นยาดมหลอดกับยาดมน้ำเนี่ย คนที่สูบบุหรี่เขาจะชอบแบบไหน
ทีนี้อาจารย์ทดลองมาทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเม็ดฟู่ไม่ว่าจะเป็นเยลลี่ลูกอมแล้วก็ยาดมอันไหนดีที่สุด
ที่เราวิจัยรอบที่ผ่านมาเนี่ยค่ะผงฟู่เนี่ยค่อนข้างมีประสิทธิผล ดีที่สุดนะคะ อันนี้ก็ได้ลองลงมาเนี่ยเป็นยาดมยาหม่องน้ำอะค่ะ
อืม
แต่ว่ามันก็ยังอยู่ที่กลุ่มภูมิภาคด้วยนะคะในอย่างผงฟู่เนี่ยเราเจอว่าภาคกลางกับภาคเหนือเนี่ยใช้ค่อนข้างชอบนะคะ
อืม
แต่พอเป็นพวกยาดมเนี่ยเรากลับเจอว่าภาคใต้
อื
กลับชอบมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
แต่ในภาพรวมเนี่ยเราเจอว่าตัวผงฟู่เนี่ยค่อนข้างชาวบ้านก็เลิกได้สูงที่สุด เลิกได้ประมาณ 24% ตัวเลิกนะคะ เลิกคือไม่สูบเลย
ค่ะ
แต่ว่าอีกประมาณ
อ๋อ
60 กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง 70 เนี่ยก็ลดได้จากเดิมเนี่ยของในตระกูลของผงฟู่เนี่ยก่อนที่เราทำวิจัยเนี่ยเฉลี่ยแล้วเขาสูบ 15 มวนต่อวันต่อคนเนี่ยนะคะต่อคน
อืม
แต่พอเราไปทำพอทำแล้วในตระกูลนี้เนี่ยเราพบว่าเขาเลิกได้แล้วก็เหลือเฉลี่ยประมาณ 5 มวนต่อวัน ทั้ง 3 กลุ่มที่เราทำเนี่ยลดเลิกเนี่ยรวมกันได้ถึงประมาณ 90% 85-90% แต่ตัวลดเนี่ยสูงมากสูงมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่ตัวเลิกเลยเนี่ยอย่างที่บอกว่าผงฟู่เนี่ยดีที่สุดหมายถึงว่าในงานนะคะ พอลองลงมาเนี่ยตัวยาดมอะค่ะยาดมเนี่ยก็ลดหลั่นลงมาได้ประมาณ
ค่ะ อืม
19% ค่ะ ภาพรวมทั้งหมด
ค่ะ
แต่ว่าในตัวภาคใต้เลยเนี่ยนะคะ ตัวยาดมเนี่ยเลิกได้ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์
มีผลข้างเคียงไหมคะอาจารย์
ยาดมเนี่ยไม่ค่อยมีผลข้างเคียงเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นยาดมภายนอกเนาะแต่ว่าตัวที่มีผลข้างเคียงจะอยู่ที่กลุ่ม
ค่ะ
ยาอมกับผงฟู่ค่ะ โดยเฉพาะยาอมเนี่ยที่เป็นกานพลูนะคะ อมแล้วมันเยื่อบุปากมันอาจจะเปื่อยอะค่ะ ถ้าเขาอมเยอะ
ค่ะอาจารย์แล้วอันนี้จะแจกจำหน่ายทั่วไปให้กับประชาชนทั่วไปได้เอาไปเลิกบุหรี่ได้หรือยังคะอาจารย์
ตอนนี้อาจารย์ก็แจกจ่ายในพื้นที่ที่สนใจขอเข้ามาเราก็จะสอบถามว่าโอเคคุณมีเคสเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เราก็จะแนะนำแล้วจะจัดส่งให้สนับสนุนนะคะ
ค่ะ
คือเราขึ้นอยู่ว่าตอนนี้เรามีสต็อกอะไรอยู่เราก็ยินดีสนับสนุนโดยที่ฟรี
อ๋อค่ะแล้วไปขอรับที่ไหนอะคะ
อาจารย์ค่ะถ้าจะ
ก็ติดต่อมาที่อาจารย์เลยค่ะ แล้วก็เข้าทางอีเมลโทรศัพท์ก็ได้นะคะ แล้วก็แจ้ง ที่อยู่ที่ให้ส่งนะคะแต่ว่าอาจารย์ขอเบอร์โทรศัพท์เพราะว่าอาจารย์อยากโทรคุย
ค่ะ
ค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์หรือว่าเพจหรือว่าอีเมลของอาจารย์ให้แต่ขอความกรุณาว่าให้ติดต่อจัดรวมตัวกันมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะจะได้สะดวกในการจัดส่งแล้วก็ติดตามผลกันด้วยวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์ค่ะ
ได้ค่ะยินดีมากเลยนะคะ
ขอบพระคุณมากๆค่ะค่ะท่านรองศาสตราจารย์ดรมณฑาเก่งการพาณิชย์ค่ะอาจารย์จากคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเอาล่ะพักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาติดตามเมนูอาหารของเราวันนี้เนี่ยเป็นเอาสมุนไพรมาทำเป็นอาหารเหมือนกันจะเป็นสมุนไพรตัวไหนห้ามพลาดนะคะ
แนวคิดใหม่ แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา